สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องน้องนุ้ย Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาเพื่อนๆมากำจัดพวกมดหนอนแมลงแล้วก็หอยทากกันค่ะ ใครที่มีปัญหาพวกมดหนอนแมลงขึ้นต้นบอนสีของเราบ้างไหมเอ่ย นุ้ยก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่มีพวกนี้มากวนใจค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะเพื่อนสามารถใช้กับต้นบอนสีนะคะ หรือว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้อีกด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่นุ้ยเจอกระถางหนึ่งนะคะเพื่อน นี่นะคะ มดนะคะเพื่อนที่ขึ้นต้นบอนสีนะคะ นี่ต้นนี้ก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะคะ เหมือนคลิปที่แล้วเนาะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยโหนุ้ยเจอมดเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะแปะลิงก์ลงไปนะคะ สูตรนั้นก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อน นี่มาดูกระถางนี้นะคะ นุ้ยเพิ่งจะเห็นอีกเช่นเคย นี่นะคะ นี่มด นี่นะคะ มดแดงๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อน กระถางเนี้ยไม่ค่อยเยอะเหมือนกระถางที่แล้วนะคะเพื่อน กระถางนั้นนะนุ้ยใช้เป็นกากกาแฟนะคะเพื่อน เพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวนุ้ยหามดก่อน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่นี่นี่มดเนี่ยนะคะ นี่เขาไต่ตรงไอ้เนื้อเยื่อ บอนสีนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม โห เนี่ยไต่โยเยะโยเยะแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่เขาเริ่มออกมาแล้วนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ กระถางนี้นะคะมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ เพราะมดเนี่ยถ้ากัดกินเนื้อเยื่อของต้นบอนสีเนี่ยจะทำให้ต้นบอนสีของเรานะไม่สวยนะคะเพื่อน แล้วก็เหี่ยวเฉาลงได้ค่ะ วิธีนี้นะคะเพื่อนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการกำจัดพวกมดหนอนแมลงแล้วก็หอยทากด้วยนะคะเพื่อน เอาละค่ะเพื่อนเราไปรับชมแล้วก็ทำมาพร้อมกันเลยค่ะ โอ้ และวิธีนี้นะคะเพื่อนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่กำจัดพวกมดหนอนแมลงแล้วก็หอยทากได้นะคะเพื่อน ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ ใครที่มีปัญหาพวกมดหนอนแมลงแล้วก็หอยทากนะคะ ขึ้นต้นบอนสีของเรา หรือแม้กระทั่งไม้ดอกไม้ประดับนะคะเพื่อน เพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีนี้ป้องกันได้ค่ะ สิ่งที่ต้องใช้นะคะ นุ้ยก็จะใช้เป็นเปลือกไข่ค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นเปลือกไข่เป็ดหรือว่าเปลือกไข่ไก่ก็ได้นะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะนำไปใช้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆล้างไข่นะคะ ล้างเปลือกไข่เนี่ยค่ะ ให้สะอาดนะ แล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งค่ะ ในตัวของเปลือกไข่นี้นะคะ ก็จะมีโปรตีนแคลเซียมค่ะ ทำให้ต้นบอนสีนะคะ หรือว่าไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยแข็งแรงค่ะและตัวนี้นะคะเพื่อนก็จะเป็นกากชาค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นกากชาแดงหรือว่ากากชาเขียวก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกากชานะคะ เพื่อนๆใช้ตัวนี้ก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนๆอ่าชงชานะคะ แบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดเนาะตัดถุงเขาออกนะคะ แล้วก็นำชาที่อยู่ข้างในนะคะ มาตากแดดให้แห้งนะคะ เอาชาที่อยู่ด้านในนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตัดแบบนี้เนาะ อ่า เสร็จแล้วเนาะเราเพื่อนๆก็หาถ้วยนะคะ หรือว่าหาภาชนะนะคะนำอ่ามาใส่ชานะคะ ที่อยู่ด้านในแบบนี้นะคะ นี่ ชาที่อยู่ในถุงชาแบบนี้นะคะ เพื่อนอย่าทิ้งนะคะ เพื่อนๆสามารถนำมาใช้ไล่มดไล่หนอนไล่แมลง แล้วก็หอยทากได้อีกด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอเพื่อนๆแกะถุงชาได้แบบนี้แล้วนะคะเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปตากแดดให้แห้งนะคะ แล้วก็นำมาใช้ได้เลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีถุงชาแบบนี้นะคะ ที่บ้านของเพื่อนๆนะคะ ชงชาให้กับสารหรือว่า ชงชากินเองนะคะ นี่เพื่อนๆสามารถใช้ชาแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่นุ้ยเปิดให้ดูนี่ชาแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกรองนะคะ กากชาแบบนี้นะคะ เพื่อนใบชาแบบนี้เนาะนำไปตากแดดให้แห้งเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อนๆก็นำมาใช้ได้อีกนะคะ นี่ชามีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เพื่อนไม่ว่าจะเป็นชาที่อยู่ในถุงชานะคะ ที่เราชงชาค่ะ ก็นำไปตากแดดให้แห้งเนาะแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนนี่เลยค่ะ ในตัวของกากชานี่นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มสารอาหารต่างๆค่ะ ทั้งออกซิเจนที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะคะ ก็พวกไนโตรเจนนะคะ ช่วยปรับคาร์บอนค่ะ ให้สมดุลนะคะ ลดการเกิดวัชพืชนะคะและนอกจากนี้นะคะ ในตัวของกากชาเนี่ยก็ยังมีสารแทนนินค่ะ ที่ช่วยบำรุงต้นบอนสีของเรานะคะ หรือว่าไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ช่วยให้เจริญเติบโตแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะเพื่อนเราไปทำวิธีทำกันเลยนะคะ นุ้ยก็จะเริ่มจากนี่เลยครกค่ะเพื่อนๆนี่ให้เพื่อนๆเตรียมครกนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีครกนะ เพื่อนๆสามารถหาถุงพลาสติกนะคะมาใช้ทุบๆเปลือกไข่ได้นะคะเพื่อนนุ้ยก็ได้ใช้ครกนี่นะคะเพื่อนๆนี่ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่นี่นะคะ นุ้ยก็ได้ใช้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ฟองนะคะ นี่ค่ะ อ่าใส่ไปนี่ใส่หมดนี่เลยค่ะเพื่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตำเลยค่ะ อ่าโอเคค่ะ ไข่ของเรานะคะ ละเอียดเสร็จแล้วนะคะ นุ้ยก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ เปลือกไข่นะคะ ละเอียดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะ นุ้ยก็จะ เทลงในภาชนะนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ นุ้ยก็จะใส่ กากชานะคะเพื่อนๆนี่ ใส่ไปประมาณสองช้อนนะคะเพื่อนๆใส่ตามปริมาณกระถางนะคะ กระถางไหนที่มีมดเนาะ ก็สามารถเนี่ยเราเพิ่มลดปริมาณได้นะคะ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ อ่าพอเราคลุกเข้ากันเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถไปโรยต้นบอนสีของเราได้เลยค่ะ กระถางนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ แล้วก็นกกระทาเนาะ เดี๋ยวนุ้ยหานกกระทาก่อน อ่า นี่นกกระทานะคะ แล้วก็ นกสีอุสานะคะเพื่อนๆนี่กระถางนี้มีสามพันนะคะเพื่อน นี่เขาก็กำลังแตกกอขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วนุ้ยก็ไปเหลือบเห็นเนี่ยค่ะ ตัวการนะคะเพื่อนมดเนาะ ที่นุ้ยถ่ายไว้ในต้นคลิปนะคะเพื่อน มดนะคะ นี่กำลังไต่เลยนะคะเพื่อน กระถางนี้มีไม่มากนะคะเพื่อนไม่เหมือนกระถางที่แล้วเลย แต่ก็ดีนะคะเพื่อน นี่กระถางนี้นะคะ มีไม่มากนะคะเพื่อน นี่นะคะ แต่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามดเนี่ย เวลาเขากัดกินพวกเนื้อเยื่อของต้นบอนสีเนี่ย ก็จะทำให้เฉานะคะ ให้เหี่ยวลงแล้วก็ตายได้นะคะเพื่อน อ่า เราก็ใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนนี่ ใช้วิธีนี้เลยนะคะ เปลือกไข่ผสมกากชาค่ะเพื่อน โรยไปเลยนะคะ โรยรอบๆโคนเลยนะคะเพื่อนนี่ โรยไปเลย อ่า นี่นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อน โรยแบบนี้นะคะ นุ้ยจะใช้เดือนละสองครั้งนะคะเพื่อน ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ไม่ว่ามดเนี่ยจะมีเยอะหรือจะมีน้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอเนี่ย อย่างนุ้ยเนี่ยเจอกระถางนี้นะคะ มีมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราสามารถป้องกันได้ค่ะ ไม่ให้มดมาขึ้นกระถางต้นบอนสีนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็รดน้ำได้เลยค่ะ รดน้ำตามแบบนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ กระถางนี้นะคะก็จะมีไม้ป่าก้านดำค่ะ นี่เขาก็กำลังสวยมากๆเลยนะคะ นกสีอุสาค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ และนี่นะคะก็จะเป็น นกกระทานะคะเพื่อนๆ ถ้านุ้ยเรียกชื่อผิดไปนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ นี่กระถางนี้นะคะ ป้องกันไว้ก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ และนี่นะคะก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะเพื่อนๆนี่เขาก็กำลังเริ่มบานเลยนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม เหมือนจะซูมไม่ค่อยได้นะคะ นี่นะคะ ดอกกุหลาบ กระถางนี้นะคะนี่ นี่นะคะ ดอกที่เขาตุ้มๆแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เขาก็เริ่มบานแล้วนะคะ นี่เขาส่งกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ กระถางนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็ใช้ โรยลงไปเลยค่ะ นี่ช่วยบำรุงดินได้ดีนะคะเพื่อน นี่โรยรอบๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำตามเลยค่ะ นี่รดให้ชุ่มๆเลย อ่า ดอกกุหลาบ อันนี้เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะเพื่อน อันนี้ก็บานนานแล้วนะคะ ส่วนสองดอกนี้นะคะ เพิ่งจะเริ่มบานๆนะคะเพื่อนนี่ นี่ค่ะ สามดอกนี้นะคะ กระถางเดียวกันนะคะเพื่อน อ่า หอมมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนใช้ได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็ต้นบอนสีของเราได้ค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ นุ้ยก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องน้องนุ้ย Channel ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ